อ้าวเจริญพร
กราบขอโอกาสขอเมตตาปู่เจ้าค่ะ
อืม
งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกสี่นี้ ปู่มั่นใจไหมเจ้าคะ
อืม
ถามความรู้สึกปู่เจ้าค่ะ
ก็ อืม ก็มีญาติโยม อืม ก็มีญาติโยมเขาว่าเขามั่นใจอยู่นะ <laughs> มีญาติโยมฝันเกี่ยวกับ วัดสว่างธรรมบันดาลของเรา ฝันว่าญาติโยมมาทำบุญทำทานเต็มหลายท่านหลายคนว่างั้น ญาติโยมก็มีความมั่นใจ ถามว่ามั่นใจไหม อย่าว่าเท่านั้นเปอร์เซ็นต์เท่านี้เปอร์เซ็นต์นะอาตมาไม่เคยว่านอกจากจะพูดเล่น แต่อาตมาก็มีความรู้สึกดีๆอนุโมทนาสาธุการกับญาติโยมที่ญาติโยมฝันว่ามีคนมาทำบุญเยอะ ส่วนมากถ้าฝันว่ามีคนมาทำบุญที่นี้เยอะๆ ก็อาจจะเป็นโชคเป็นลาภก็ได้ อาจจะเป็นโชคเป็นลาภกับญาติกับโยม ที่ได้ยินได้ฟังก็ได้ ที่มีบุญมีกุศล ต่อกัน วันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ขอญาติโยมมีโชคมีชัย ให้มีโชคมีลาภให้สมความมุ่งมั่นปรารถนามั่งมีสีสุขน้ำมั่งน้ำมีน้ำดีโมดี ทั้งนอกทั้งในทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งบนทั้งล่างทั้งจิตทั้งใจทั้งกายสังขารเงินไหลนองทองไหลเข้ากระเป๋า เงินไหลนองทองไหลเข้ากระเป๋าอึ้งตึ้งหมดแล้วนี่ อืมอันนี้ อืมกระเป๋าโชคลาภนี่เอาไว้ใส่เงิน อืมเอาไว้ใส่เงินใส่ทอง วันที่หนึ่งกรกฎาคมด้วยนี่ อืม อืมให้มีโชคมีลาภเด้อ ให้มีโชคมีลาภทุกท่านทุกคน ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา เดี๋ยวถ้ามีของดีก็เดี๋ยวจะพูดให้ฟัง อืมมีอะไรก็ตาม เดี๋ยวจะพูดให้ฟังตอนนี้ก็ให้เขากำลังทำอยู่ ของดงของดีก็เลย กระเป๋าสวยๆเนาะอืม ช่วงนี้ก็งดรับแขกงดทำพิธีอยู่เด้อตั้งแต่วันที่สิบสองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่จง เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันนี้แหละก็ได้ไม่ได้ทำพิธี ในช่วงนี้ไม่ได้รับแขกก็ขออภัยญาติโยมท่านทั้งหลายที่มาหาก็ดี อืมถึงแม้ญาติโยมมาอาตมาก็ไม่ได้รับเด้อให้เข้าใจตามนี้อย่าหาว่าอาตมาใจร้ายใจดำเด้อ เพราะว่าก็ขอให้เราได้เคารพ อืม ให้เคารพ อืมต่อซึ่งกันและกัน อืมให้เคารพ อืมบางทีก็เป็นสัจจะวาจาดิเข้าใจไหม อืมฤาษีดาบสนักพจน์นี่จะถือสัจจะมากเลยดิ อืม ว่าไม่ทำก็คือไม่ทำว่าทำก็คือทำนะ อืม ท่านทั้งหลายก็เหมือนกันได้ยินได้ฟัง ที่อยากจะมาสวดสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเสริมบารมีท่านทั้งหลายก็สะเดาะเคราะห์เอา สะเดาะเคราะห์ไปซะก่อนสิ่งใดที่เป็นเคราะห์เป็นเข็ญเป็นเวรเป็นภัยเป็นเสนียดจัญไรทั้งหลายทั้งปวงเราก็สะเดาะออกไป จากจิตจากใจของเราเอาพุทโธใส่แทนเอาผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เข้าอยู่ในจิตในใจอยู่ในหัวขมองของเราให้มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์คุณศีลคุณธรรมรักษา แคล้วคลาดปลอดภัยต่อดวงชะตาอะไรที่เป็นดีเป็นเลิศประเสริฐเป็นสีเป็นสิ่งที่ดีสิ่งที่งามก็ขอให้เราท่านทั้งหลายได้กระทำบำเพ็ญ เรียกว่าต่อดีต่องามต่อสิริต่อมงคลต่อบุญต่อวาสนาต่อบารมี ต่อโชคต่อชัยต่อโชคต่อลาภต่อความมั่งมีสีสุขแคล้วคลาดปลอดภัย ตัดกรรมตัดเวรอันใดที่เป็นกรรมเป็นเวรก็ให้เราตัดออกอย่าไปทำเรียกว่าละบาปบำเพ็ญบุญ นี่แหละ ช่วงนี้ท่านทั้งหลายก็ไม่ได้มาหา อาตมาก็ไม่ได้ทำวิธีในสถานการณ์บ้านเมืองเป็นแบบนี้ ญาติโยมแพทย์ก็ดีหมอก็ดีอะไรก็ดีก็มีความเป็นห่วง มีความเป็นห่วง วัดวาศาสนาอาตมาก็มีความเป็นห่วงญาติโยมญาติโยมก็มีความเป็นห่วงวัดวาศาสนา ก็ให้เข้าใจกัน ไม่ใช่ว่าจะมา ถ้ามาแล้วท่านไม่พูดด้วยเหรอจะมีความโกรธท่านไหม มันก็จะเป็นกรรม เฮียนศีลให้ได้ศีลเฮียนธรรมให้ได้ธรรมยาวกรรมใส่ตัวเพิ่นว่า มาแทนที่จะได้คุยกับท่านจะได้สนทนากับท่านมาทำพิธีอะไรก็จะได้ทำพิธีอะไรประมาณนี้ ทีนี้มาแล้วก็ไม่ได้ทำมาแล้วก็ไม่ได้อะไรญาติโยมก็จะเป็นทุกข์ เพราะฉะนั้นให้เราเคารพกติกา ถึงแม้ท่านจะร่ำจะรวยมาขนาดไหนก็ตามเนี่ย อาตมาไม่เคยเรียกชั้นวรรณะท่านจะทุกข์จะยากมาแบบไหนก็ตามอาตมาไม่ได้เรียกชั้นวรรณะถ้าอาตมามีกำลัง ถ้าอาตมารับแขกถ้าอาตมารับได้ มีกำลังหรือว่าเปิดโอกาสรับแขกทำพิธีต่างๆอาตมาก็จะรับทุกท่านทุกคน โดยทั่วถึงกัน ไม่ใช่ว่ารับแต่คนร่ำคนรวยคนมั่งคนมีเนี่ยคนทุกคนยากลำบากก็รับเหมือนกัน พูดคุยสนทนาได้เหมือนกัน แต่ว่าในขณะนี้ที่ไม่ได้รับแขกที่ไม่ได้ทำพิธี ถึงแม้ท่านจะร่ำจะรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีมาแต่ไหนก็ตาม อาตมาคำว่าไม่ทำพิธีอะไรอาตมาก็จะไม่ทำ อันนี้เป็นความสัตย์ความจริงท่านทั้งหลาย ไม่ได้มีว่าแบ่งชั้นวรรณะ ทำให้คนนั้นทำให้คนนี้พูดกับคนนั้นคนนี้ไม่มีสำหรับอาตมาแล้ว ทั่วถึงกันหมดขอให้เราได้มีศรัทธา มีความเชื่อมีความเลื่อมใส ถ้าเรามีความศรัทธามีความเชื่อมีความเลื่อมใสแล้วไปสู่แห่งหนตำบลใด พระสงฆ์องค์เจ้าก็ดีเทพเทวาเขาก็เมตตาเรา เทพเทวดามีฤทธิ์มีเดชสามารถรู้เท่าทันจิตของคนเขาก็จะเมตตา ถ้าคนไหนคิดไม่ดีไม่งามท่านก็ไม่เมตตาเด้ แต่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามจะยังไงก็ตามถ้าว่ายังไม่รับก็คือไม่รับ ก็ให้เข้าใจตามนี้ท่านทั้งหลายก็จะได้โกรธ อย่าได้อะไรต้องให้เข้าใจตามนี้ ให้พากันเตรียมกระเป๋านะไว้ใส่เงิน ใส่โชคใส่ลาภเด้อ อืมอืมให้พา เตรียมไว้ใส่โชคใส่ลาภ ช่องให้โชคก็จะให้โชคช่องรวยโชคก็จะ พาท่านทั้งหลายรวยโชคนะ แต่ว่าจะโชคดีมีชัยยังไงก็ตาม ก็ขึ้นอยู่ที่ดวงขึ้นอยู่ที่วาสนาของท่านทั้งหลายขึ้นอยู่ที่บุญกุศลคุณงามความดี อืม ของท่านทั้งหลายที่ได้ยินได้ฟังนั่นแหละ อืม ก็หวังว่าท่านทั้งหลายก็คงจะเข้าใจตามนี้เนาะถ้าวันไหนรับแขกวันไหนทำพิธีก็จะ บอกลงทางช่องให้ท่านทั้งหลายได้รับรู้รับทราบโดยทั่วถึงกัน วันนี้ให้โชครวยโชคก็ได้เดินทาง มา ทำบุญณวัดสว่างธรรมบันดาล บ้านยางงามตำบลบงใต้อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร อาตมาภาพเองก็ขออนุโมทนากับศรัทธาญาติโยมที่ร่วมทำบุญจตุปัจจัย ส่วนมากจะโอนเข้าบัญชีวัดโดยตรงเลยเด้ เพราะว่าบัญชีวัดก็มีญาติโยมก็รู้โดยทั่วถึงกันเพราะว่าทางช่องก็เอาบัญชีวัดไปลง ในการสร้างในการอะไรก็ตามท่านทั้งหลายที่ปิดทองหลังพระไม่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามก็ตามเอ่ยชื่อเอ่ยนามก็ตาม ถือว่าช่องสื่อกลางสะพานบุญหลักๆนี่ได้บอกกล่าวเล่าแจ้งท่านทั้งหลายไปท่านทั้งหลายก็ได้ทำบุญมาอาตมาก็ได้ อนุโมทนาสาธุการชื่นชมยินดีกับท่านทั้งหลายบุญกุศลคุณงามความดีทั้งหลายทั้งมวลได้สะท้อนย้อนกลับหาเราท่านทั้งหลายให้เป็นคู่มั่งมีสีสุขแคล้วคลาดปลอดภัยราบผลคุณทวี บังเกิดเป็นดีสิริมงคลโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนสวัสดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีกัลยาณมิตร และก็ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนทุกท่านของรวยโชคนะคะ อันนี้เป็นหมายเลขบัญชี ของ ทางวัดสว่างธรรมบันดาลโดยตรงเลยนะคะ ก็ธนาคารกรุงไทยนะคะ หมายเลขบัญชีก็ สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สี่ สี่ สาม บางท่านก็ถามมานะคะ หมายเลขบัญชีทางวัดหน่อยค่ะ รวยโชคอะไรประมาณนี้นะคะ รวยโชคก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกคนทุกท่านที่ร่วมทำบุญมาณวัดสว่างธรรมบันดาลมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ เหมือนเดิมท้ายคลิปหยิบมาฝาก ท้ายคลิปหยิบมาฝากคลิปนี้นะคะ ก็ได้รับเมตตาจากปู่ท่านให้อักขระยันต์รวยรวยรวยมานะคะ อักษรย่อนะคะ อักษรย่อ ก็ตามนี้เลยนะคะ ท่านใดแปลได้ประมาณไหนก็เม้นมารัวๆเลยนะคะ ก็ คง ไม่ยากสักเท่าไหร่นะคะ ก็แปลได้ประมาณไหนเท่าที่รวยโชค เห็นนะคะ ก็มีกอไก่แล้วก็หอหีบประมาณนี้นะคะ มีกอไก่กับหอหีบนะคะ ท่านใดเห็นแบบไหนแปลได้ตัวไหนมองเป็นแนวทางไหนก็ เม้นบอกกันมานะคะ เป็นสะพานบุญบอกต่อๆกันไปค่ะ ก็วันนี้ก็ให้มีโชคมีลาภมีโชคมีชัยกันทุกคนทุกท่านนะคะ ด้วยบารมีปู่ฤาษีของเราแล้วก็บารมีองค์ปู่องค์ย่าท่าเสด็จบารมีนะเมตตารวยรวยรวยขอให้ทุกคนทุกท่านรวยรวยรวยถูกหวยรวยเบอร์กันทุกคนทุกท่านนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกคลิปทุกคำนะคะ รวยโชคก็นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะรวยโชคก็จะลงเป็นภาพนิ่งให้ดูกันไปเรื่อยๆนะคะ ดูใจเย็นๆนะคะ พินิจพิจารณาวิคิดวิเคราะห์กันใจเย็นๆนะคะ ก็มีมาฝากประมาณนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้รวยโชคด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ จะได้รับชมได้อย่างทันท่วงทีนะคะ รวยโชคก็มีมาฝากประมาณนี้นะคะ ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีค่ะ รวยรวยรวยค่ะ สวัสดีค่ะ